ของตาเซ
เนี่ยมาให้ลูกหลานวันนี้เลี้ยงตะปู
ค่ะ สาธุสาธุจะโปะ
ทางล่างนี่บอกไปให้เรียกตามา ให้ลูก ตามาบ้านของคนเขาเรียกตะปูวันนี้ตามาบอกลูกหลานนะ
ค่ะ
ตาเต วันที่2 เดือน 5 68โค้งสุดท้าย908 908กับ544เลขล่าง378183ตาวงให้83ถ้า37กับ81นี้ไม่รักก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ถ้าใครรักก็หยอดไว้ก็ตัวละบาทก็ได้
ค่ะ สาธุจะโปสาธุจ้ะ
ตัวเนี้ย กลับเลยนะ หลาน
83
8338เนี่ย
ปู่มั่นใจใช่ไหมตรง
ทั้งไหนทั้งไหนก็ไม่เคยให้น้อยอย่างนี้มีสัก10 หาง9 หาง
ค่ะ ส่วนสามตัวบนปู่เน้นไปที่908ปู่บอก1กับ0แทนกันได้นะคะ8081จ้ะ
มีก็เยอะ ถ้าถูก หลวงตาจะมาให้เรื่อยๆถ้าถูกหาเพลงโคราชมาเล่นให้เขานะ
ได้
มาฉลองที่นี่
จ้ะสาธุจะปู่
สื่อสารกับตานี่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
สื่อสารหมดแล้ว
เพราะเมื่อวานเนี่ยผมทะแม่งทะแม่งอยู่
ในบ้านมีก็สื่อสารหมด
เพราะว่าตะเคียนที่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะไม่เคยมาเลย อยู่นู่นอ่ะนครชัยศรีอ่ะมาบอกว่า
ให้ไว้ตัวไหนล่อตะเคียน
ถ้าเห็นเลข38หรือ83อะไรว่าถ้ามันมาตรงกันก็ใส่ไปเลย สั่งไว้ตรงนี้
อ๋อ
ล่อลูก
อ๋อตะเคียนมาสั่งปู่ไว้
นะเพราะว่า
สั่งปู่ตา
ปูเนี่ย สั่งปูเนี่ยอาจจะไม่ได้
จ้ะ
แต่ว่างวดหลังมันอาจไม่แน่ไม่รู้เขาพูดอย่างนี้หน่อยพูดเป็นในไหนนะเมื่อวาน
จ้ะ จ้ะ
ล่อของตะเคียนวันนี้อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
908
0818908 0แทน1ได้จ้ะ01แทนกันได้
แล้วก็ล่างตัวนี้อย่าลืม
ค่ะล่าง
ตัวนี้
83
8338คือตัวเน้นของตา
อย่าลืม
ซื้อหลายบาทขนาดว่าถึงจะได้เพลงโคราช
นั่นแหละ
10 บาทพิสัญญาอีกเนาะ
10 บาทก็ไม่ได้แล้วเพียงโคราช
ซื้ออย่างลูกสาวช่วงนี้ยังขับเลย รัก
7,000 8,000 เป็นตลาดนี้
พูดชุดใหญ่ก็หมื่นกว่าเลย
เดี๋ยวให้ลูกสาวถูกให้ลูกสาวหาคนเดียวก็ได้ ว่าลูกสาวจ้วงสามตัวก็ยังหนักเลยนะ สองตัว
ลูกสาว ใหญ่นี้ก็สั่งนี่ก็ช่วงได้เลย
ลูกสาวไม่ได้ออกตังค์ ก็ซื้อให้ลูกสาว ใครเห็นก็จะเอาแต่หวยกับลูกสาวแล้วเขาก็ซื้อให้
บอกมาบอกมาบอกให้อาจารย์
งวดเนี้ย เดี๋ยวให้เด็กน้อยมาบอกสักคงสุดท้ายนี่มันก็มาแล้วเนี่ย
คือมันมาทุ่มสองทุ่ม
ประชานก็มายืนดูเขาเลี้ยงอยู่นะมันไม่กล้าเข้ามันก็เล่นอยู่ใต้ต้นไม้ นี่อยู่ในบ้านแล้วมั้ง อาตาจะไปก่อนลูกนะ
จ้าสาธุสาธุจ้าตา
ปังเนาะ
ขอให้มาสามตัวเด้อสองตัวสามตัวจ้าตาเซหลักกิโลจ้า ไปแล้วเนาะจ้ะตาเซไปแล้วจ้าท่านผู้ชม
เอาแหลมกินได้ที่นั่นดี